กราบน้อมพร้อมรำลึก ด้วยสำนึกกตัญญู แด่พ่อบรมครู อโศกสารท่านพานำ ปฏิบัติน้อมบูชา ลูกค้นหาในแก่นธรรม ร่วมจิตกิจกรรม ถวายโพธิบูชา
88 ปีพ่อครู น้อมกตัญญูบูชา ลูกๆจะขอ มุ่งเป้าปฏิบัติบูชา ตามหาแก่นธรรม น้อมกราบนมัสการพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดค่ะ